สุภาพสตรีต้องไหว้ย่อใช่ไหม ไม่ใช่สายย่อนะจ๊ะพลอย อันนี้ชื่อ ฮะ ปั้น พลอยปั้น ปั้นพลอย เออ ไปกันไหนไปกันไหน ดูแลกันดีๆให้มันจบเบิ่งแย่งกัน อ้าวไหว้พ่อแม่ มีใครเก่งเรื่องมารยาทไทยไหม มีใครไปสอบไหม มีใครได้ไปสอบเกี่ยวกับมารยาทคนไทยไหม ใครเอง มาเอาตบมือให้เพื่อนเลย นี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ดู เอาไหว้พระ นี่ พ่อแม่
สมกับคนฝึกมา
นี่คุณครู
เด็กฝึกอยู่แล้ว เด็ก
นี่ไหว้ครู มีไหมไม่มี ไหว้เพื่อน นี่ตบมือด้วยนะครับ ดูไหม ไหว้พระ ดีดีดีกำลังดีกำลังดีกำลังดี พ่อแม่ กำลังดีกำลังดี ไหว้คุณครู ไหว้เพื่อน ไหว้เพื่อนต้องย่อได้ไหม ไม่ได้ย่อเท้าตรงนะเท้าชี้นะนี่คือมารยาทมารยาทบางอย่างเล็กๆน้อยๆมันเป็นมารยาทของคนไทยเผื่อเกิดว่า เราไม่แน่ไม่นอนอนาคตเราได้ผัวฝรั่งทำไง จริงนะได้ผัวฝรั่งเกิดว่าเขาถามเรื่องมารยาทมึงสุ่มสี่สุ่มห้ามึงตอบไม่เป็นเสียชาติเกิดนะเว้ย ต้องรู้ให้เนียนต้องรู้ให้ดีนั่งคุกเข่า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 การกราบเอาการกราบการไหว้ก่อน ลองผู้ชายไหนใคร ที่ ไปสอบ ไปแข่งขันเรื่องมารยาท ยกมือ ผมมีเองนั่นแหละ เองนั่นแหละอ้าวไหว้พระ ไหว้พระ ไหว้ยืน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  มือต้องถูกมือไว้ระหว่างคิ้วสองข้างไหว้พ่อแม่ไหว้พ่อแม่